สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับ สุเทพจากเทพบอลเต็งครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ครับ มาสรุปผลบอลเต็งเมื่อวานกันสักหน่อยนะครับ คู่ VIP ของเราเลยครับ เรอัลโซเซดัดครับ เจอกับแมนยูครับ คู่นี้เนี่ย บิน VIP วางต่อแมนยูไว้ปอปอนะครับ จบไปที่แมนยูชนะ 1-0 ครับ เราได้กินเนี่ยครับถึงแม้แมนยูเนี่ย จะได้ เข้ารอบยูโรป้าในอันดับ 2 ไปนะครับ แอบเสียดายนะ น่าจะชนะสัก 2-0 นะครับ เพื่อจะได้แบบไม่เหนื่อยมากนะครับ แต่ว่าต้องไปเหนื่อยเจอกับ ทีมที่ตกชั้นมาจากบอลยูฟ่านะ ก็สู้ๆแล้วสำหรับแฟนแมนยูทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะครับ คู่ที่เหลือครับเฟเยนูร์ดเจอลาซิโอ คู่นี้วางลาซิโอน่าจะยันไหวครับ ปรากฏว่าลาซิโอแพ้ไป 1-0 ครับ คู่ต่อมาครับอาร์เซนอลครับ เจอกับชูริกคู่นี้วางอาร์เซนอลพับสนามบุก พับสนามบุกจริงครับ แต่ได้แค่ประตูเดียวครับ ชนะไป 1-0 ครับ ไม่รอดครับ คู่ต่อมาครับ บาก้าครับ เปิดบ้านแล้วก็ยังมันโม่นะครับ คู่นี้เนี่ยวางบาก้าน่าจะมีชัย จบไปที่บาก้าชนะ 2-1 ครับ ชนะก็จริงครับ แต่ไม่ได้กินในราคาครับ ไม่รอดครับ คู่ต่อมาโบโดกิมครับ เจอ PSV ครับ คู่นี้วางสูงไว้นะครับ จบไปที่ PSV ชนะ 2-1 ครับ เจ้าครับ และคู่สุดท้ายของเมื่อวานครับ คู่นี้ ขอไปก็จบไปแล้วสำหรับ 5 คู่เมื่อวานนะครับ โอ้ คู่โบโดกิมคือคู่สุดท้ายนะ ก็นั่นแหละครับตามน้ำไปครับ อย่างน้อยๆบอลเต็งเราเข้าครับ ดูดีหน่อยนะครับ วันนี้มีทีเด็ดอีก 5 คู่มานำเสนอนะครับ ก่อนจะไปรับฟังผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ หรือแอดไลน์มาสอบถามทีเด็ดทุกวันได้ที่ @bt88 นะครับ อย่าลืมไอ้ข้างหน้านะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆผมถือว่าผมได้น้ำใจจากพวกท่านมานี่ผมแฮปปี้มากๆนะครับ หรือจะมารับทีเด็ดทุกวันได้ที่ @bt88 เราก็ยินดีนะครับ เราไปเลยกับ 5 คู่ของวันนี้เลยครับ Let's go บอลเต็ง VIP ของเราวันนี้ครับ เราไปกันที่คู่ มิเซนกัดบัตครับ จะเปิดลังต้อนรับการมาเยือนของสตุตการ์ดครับ คู่ที่เป็นบอล VIP นะครับ มาดูสถิติน่าสนใจครับ 5 คู่ของคู่นี้ที่พบกันเนี่ย สตุตการ์ดชนะไป 2 นะครับ มิเซนกัดบัตชนะมา 1 และเสมอกันไป 2 ครั้ง ที่บ้านกัดบัตครับ 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้พบกันครับ กัดบัตชนะ 3 สตุตการ์ดชนะ 1 และเสมอกันไป 1 ครั้ง สถิติด้วยไปเจ้าบ้านครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับ ชนะ 3 และแพ้ไป 2 ครั้ง ส่วนสตุตการ์ดครับชนะ 3 และแพ้ 2 นัดนะครับ ออกมาเยือนนอกบ้านครับเสมอ 3 แพ้ 2 นัด อันดับ 11 ครับ เจอกับอันดับ 15 นะครับ ตัวผู้เล่นยังไม่เปิดเผยแบบเป็นทางการนะครับแต่เปิดราคามาที่กัดบัตรครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับไหลล่วงหน้าที่ปอปอ สูงที่3ลูกนะครับคู่นี้เป็นบอล VIP นะครับผมจะส่งบินให้ในเวลาเดิมนะครับ1ทุ่มตรงและแอดเดิมหมู่บ้านเราครับ @bt88 อย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะครับ คู่ที่2ครับอูเดนเซ่ครับจะเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเลเช่นะครับ อันดับ8เจออันดับ17นะครับคู่นี้เคยพบกันมา5ครั้งหลังสุดเนี่ยอูเดนเซ่ดูดีกว่าครับชนะไป3ครับเลเช่ชนะไป2ครั้ง5นัดที่บ้านอูเดนเซ่ครับอูเดนเซ่ชนะ3เลเช่ชนะ1และเสมอกันไป1ครั้งครับ สถิติเริ่มไปเจ้าบ้านครับเสมอ3และแพ้2นัด ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ2เสมอ1และแพ้2นัดนะครับส่วนทีมเยือนครับอย่างเลนเช่ครับ แพ้3นัดครับเสมอ2นัดออกมาเยือนนอกบ้านชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับ เปิดมาราคาที่อูเดนเซ่ครับ ต่ออยู่ที่1ลูกเลยครับสูงที่ 2.5 นะครับ ว่าต่อแพงมากครับต่อโหดเหมือนโกรธใครมาครับ แต่ผมคิดว่าวันนี้เจ้าบ้านมีดีนะครับขอวางอูเดนเซ่1เม็ดมาแน่ครับรอนับลูก2ได้เลยครับ คู่ต่อมาครับคิโลน่าครับอันดับ17จะเปิดรังต้อนรับการเยือนของแอตเลติกบิงเบาครับอยู่อันดับ6นะครับ คู่นี้พบกันมา4ครั้งเนี่ยบิงเบาชนะไป3นะครับคิโลน่าชนะมา1 2นัดที่บ้านคิโลน่าครับบิงเบาชนะ1และคิโลน่าชนะ1ครับ สถิติอย่างเจ้าบ้านคิโลน่าครับเสมอ3นะครับและแพ้2นัดฟอร์มในบ้านตัวเองชนะ1เสมอ2แพ้2ครับ ส่วนบิงเบาครับชนะ1เสมอ2แพ้2ครับออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ2ครั้งเสมอ2ครั้งแพ้1นะครับ เปิดมาราคาที่บิงเบาครับต่อที่ครึ่งลูกครับสูงที่ 2.25 ไหลลงหน้าที่ 2.5 นะครับ คู่นี้เนี่ยบิงเบาดูดีกว่าเยอะเลยนะครับภาษีดูดีกว่าเยอะมากๆครับ ขอวางที่สกอร์สูงครับกะต่อทีมเยือนครับ ต่อบิงเบานะครับสกอร์สูงก็ต่อบิงเบาครับสำหรับคู่นี้ครับ คู่ต่อมาครับทัวร์ครับจะเจอโอแซครับอันดับ12เจออันดับ16นะครับ คู่นี้พบกันมา5ครั้งครับโอแซชนะไป3นะครับทัวร์ชนะมา2ครั้งนะครับที่บ้านของทัวร์ครับทัวร์ไม่เคยแพ้โอแซมา5นัดติดแล้วนะครับ เสมอ1และชนะไปถึง4ครับ มาดูสถิติโดยทั่วไปเจ้าบ้านอย่างทัวร์ครับเสมอ3นะและแพ้2นัด ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ1เสมอ4ยังไม่แพ้ใคร ส่วนโอแซครับชนะ1เสมอ2แพ้2ครับออกมาเยือนนอกบ้านชนะ1แพ้ถึง4ครับ เปิดมาราคาที่ทัวร์ครับต่ออยู่ที่ครึ่งลูกเลยครับสูงที่ 2.5 นะครับ คู่นี้ขอวางทัวร์พาลัวพายิงครับ นี่คือ มองว่าเจ้าบ้านมีชัยครับสำหรับนัดนี้นะครับ และคู่สุดท้ายวันนี้ครับเลดดิ้งครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของ เปสตัสนะครับ คู่นี้เนี่ยเคยพบกันมา 5 ครั้งครับ เลดดิ้งชนะไป 3 ครั้งนะครับเปสตัสชนะมา1นะครับและเสมอกันไป 1 ครั้งนะครับ สถิติ 5 นัดที่บ้านเลดดิ้งครับเลดดิ้งชนะ 4 ครับเปสตัสชนะ 1 ครั้งนะครับ สถิติเดินไปเจ้าบ้านอย่างเลดดิ้งครับชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ถึง 3 นะครับฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัด ส่วนเปสตัสครับชนะ 3 แพ้ 2 นัดครับออกมาเยือนนอกบ้านชนะ 2 ครั้ง เสมอ 1 และแพ้ 2 นัดนะครับ เปิดมาราคาที่เลดดิ้งครับต่อที่ปปครับสูงที่ 2.25 นะครับ คู่นี้ผมมองว่าทีมเยือนมีดีครับวางเปสตัสมีชัยครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบอล5คู่วันนี้นะครับ มาสรุปกันสักหน่อยนะครับอูเดนเซ่เนี่ยคู่นี้ขอวางอูเดนเซ่มีชัยนะครับ คิโรนาบิงเบาคู่นี้ขอวางสกอร์สูงกับต่อบิงเบานะครับ ทัวร์กับโอแชร์ครับคู่นี้ขอวางทัวร์มีชัยครับ เลดดิ้งกับเปสตัสนะครับขอวางเปสตัสมีชัยนะครับนี่ก็จบไปแล้วสำหรับบอล5คู่วันนี้นะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับอยากให้คลิปเป็นรูปแบบไหนครับอยากให้เพิ่มเติมอะไรครับบอกกล่าวกันได้ครับกิจกรรมดีๆมีเช่นเดิมนะครับคอมเมนต์3คู่ที่ท่านมั่นใจครับวันนี้ที่ผมให้คู่ไหนครับท่านมั่นใจคู่ไหนว่าจะมานะครับกินในราคาที่เต็มนะครับวางมาได้เลยครับเช่นผมมองว่า โอแชร์สูงนะครับก็คือสูงให้มันเกินราคานะครับอย่างนี้ต้องบอกงี้ก่อนนะ คือถ้าแบบสูงแค่2ลูกก็คือเจ้าเนี่ยผมไม่นับนะครับต้องให้มันกินในราคานะครับแค่นั้นพอครับไม่ต้องบอกสกอร์ว่าจบเท่าไหร่นะแค่นั้นพอครับถ้าท่านทายถูกมารับเครดิตฟรีๆไปเลยครับ200เครดิตนะครับ10ท่านแรกเท่านั้นนะครับนี่กิจกรรมดีๆจากเทพบอลเต็งนะครับมีอย่างนี้ทุกวันนะครับมีอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับนี่คือกิจกรรมดีๆครับทิ้งท้ายไปเช่นเดิมนะครับชอบใจก็จัดนะครับขัดใจก็สวนรวยไปด้วยกันครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ